สบายดีพี่น้อง สบายดีสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อนพี่น้อง พบพ้อกันเช่นเก่าเช่นเคย ช่องน้องเดือนพี่น้อง
สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง
ป้าพากันนั่งรอยังวะ
รอรถ
รอรถ รถซากว่าอันคนขนข้าวพี่น้องเอ้ย อยู่นาพ่อเฒ่า ทั้งลุ่มนี่แล้วแหละ
แล้วยังเท่านี้แหละ
ยังแต่นี่ขึ้นไปหา โอ้ แม่น้องเดือนพี่น้อง มาเกี่ยวก็ได้มาซ้ำ มาขนก็ได้มาซ้ำ นอนอยู่พี้ติ คือมาแต่เช้าแท้วะ คือว่าแล้วบ่ยากลูกน้อย คือแม่น้องเดือนพี่น้องเอ้ย
ป้าเราสิมาก่อนหมู่ก่อนฝูง คือมาสะอาดจ้ะ
แม่น้องเดือนน่ะยากลูกน้อย ตื่นมาเพื่อสิจัดการน้องเดือนแล้วเนาะ เพื่อสิหายุมหายาทาให้ลูก จัดยาให้ลูกกิน เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน สวยพี่น้องเอ้ย มาสะก็ดีกว่าบ่มาเนาะ ฮ้อนเด้ คนก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย ทีมงานก็เต็มเหง้าขาม ทีมงานอันแม่ครัวทำกับข้าวนะก็จนมีหม่องนั่งแค่อยู่เทิงนะ อันนั้นก็ฮ้องอยู่กากๆ เบิ่งพี่น้อง นำเสียงฮ้องไปก่อน กากๆ อยู่ คนกองไว้เรียบร้อย รถมามีแต่คนขึ้น ฮ้องอีหยังสาวจ่อย เลิศ เอ้า สาวจ่อยคือบ่หาน้ำให้ผู้บ่าวกิน
โอ้ย น้ำ น้ำเข้าบ่ได้
ปล่อยเอาติ
สวัสดีป้าลุง
บ้านมาแต่เช้าหูบ่นี่
สวยเติบ
โอ้ย พอลูกหกก็มาก่อนแม่น้องเดือนอีกพี่น้องเอ้ย
นะ แล้วตาเศร้าน้องใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
ข่อยมาแต่
ช่องไหน
ปั้มกันอยู่แถวคันนา
เอ้า มาปั้มกันอยู่
โอ้ย
ตายเลย
ได้สองสามยกเลย
ป้าเอ้ยเด้อพี่น้อง
ป้าสองสาวเอ้ย เอาคือบ่นั่งคนละข้างเลย ก็ให้ผู้เดียวกิน
ฉันกินผู้เดียวพอ
กินผู้เดียวจ้า
ถ้าให้ของเหลือ
ไปทางนั้น นั่งก็แล่นไปควง มาทางนี้นั่งก็แล่นไปควง
ถ้าให้เหลือสาวจ่อย ผู้บ่จังสิกิน
สงสัยสิเป็นนั่นแหละ เสียงเลือดแต่กระดูก
เลิศนะนางนี่
เขาก็บอกรถไถลงมา
เด้นะ
สิได้
เด้
อ้าว คันนั้นเด้ซะ คันผู้ใส่ผ้าตัง
เออ
ไม่รู้รออะไร คุณน้องดำ
แล้วบ่รถเนี่ย คอยลงมาบ่
เรียบร้อยแล้ว สาวจ่อยแล้วมานั่งกินผู้ชายในเหง้าไม้นี่พี่น้องเอ้ย
นี่คือตีกลับแล้วนี่
ส่วนเพิ่นลงหนองเพิ่นบ่ลงพี่น้องเอ้ย
เอา
เฮ้ย
เอา
ยันหนาวพี่น้อง ยันหนาว
บ่หนาวดอกไฟข่อยฮ้อนอยู่
จะหอนวะ
เอ้ยเจ้า
โอ้ยมันล่าจัง
ชอบเจ้าเนี่ยซักดึกๆพุ่นแล้วนี่
นะ
ถ้ากินมื้อแลงบ่เฮ้ย
ป้าพนักมือขนุ่มแต่
อ้ายมือนุ่มมือนุ่มทั้งมือติ
เรื่องผู้บ่าวเนี่ย
เอ้ย มือนุ่มแต่
ถ้าเรื่องผู้บ่าวนี่อุ้ยก่อนบ้านก่อนเมืองเขา
แม่น
แล่นนั่นก็บ่ทันพี่น้อง
น้า
เลิศ
แล้วถ้าน้าเป็นพญานาคกินก็มากกับเมืองหมู
ป๊าดโธ่
ดำแล้วก็บ่เอาลงมา
เออ
อ้าวเฮ้ยตัวผักซ่องให้ผู้บ่าวบ่บอกชื่อซ่อง
ฝากช่องเด้อพี่น้องช่องซื้อบ่าวไซ
เอาให้พังแม่ คือบาดไส้พี่น้อง
ชื่อซ่องบ่อไส้พี่น้อง
บ่
ผู้บ่าวสาวจอยพี่น้องก็ไปติดตามให้เพิ่นแหน่เพิ่นกินไปแล้วว่าซั่น
แม่บ่ไพ่
แม่งกินนี่
ฝาก
สุดท้ายนะ
บ่อายบ้านบ่ายเมืองครับพี่น้องเอ๋ย
กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ
จ้าขาวนะน้องน้ำจ้า
ใคร
อะไรน้องดำ
น้องน้ำ
โอ้
ธรรมดา อาทานอาทานเว้ย
ลิงแล้วนั่นน่ะเป็นลิงแล้วนั่นน่ะ
เอ็ก ดำ acting ได้ดีขนาดเลย
โอ้ต้องไปเฮ็ดยังไง เนี่ย
เป็นมันดำ
เฮ็ดมาด้วยสิถ่ายนี่มาว่า
เอาใหม่ดู
acting ใหม่ดู
ทันเมื่อกี้นี่โอ้อยากแสดงก็บอกกันเลย
acting มาเต็มเลย
โอ้ตัวบ่ได้จัดสากมาบ่ บ่ได้เว้ากันมาก่อนบ่
นี่นะคะบริยูก็ถ้าอยู่ก็จะรู้สึกผิดเลยดำ
เอาโตได้นักหม่วงแล้วหม่วงมันใหญ่โพด
หมวกใหญ่กว่าคนบ่ น้องด้ามบุติตามเท่าไหร่เนี่ย
นั่นน่ะ
3,000
3,000
ไปปลาลูก3,094 คน
โอ้
แน่นอนเด้อคนดัง
พี่น้องเลิศ วิวนางนี่ก็อุ้ย
ธรรมดาแม่วะ
ดีขนาดได้พี่น้องกระจุยกระจายบริธรรมดา
น้องดำเข้มเฮียน
ยิ้มไปเปิดจนแค่วแห้ง
นี่ไปเจอจนแก้ว
น้องดาวสำนึกในใจเมียมันดำ วะเมียอยู่ในปีนี้
ข่อยก็อิ่มเต็มที่นะมื้อนี้
อิ่มอย่าไล่พี่น้อย
ปวดพวกหยา
เออบัดนี้มันก็ได้ใจมันแล้วยังกันจังว่าตามโอ้ย
อ้าวรถไถไหลก้นก็ลงมาเลยพี่น้องสองคัน
แล้ว มีสาวกัน
ทีมงานก็ย่างไล่ไล่
ตลอดอีช้างก็
แล้วลงคลิปนี้
อัน
ไปกล้องนะด้ามาไว้
เช้านาทีผลทั้งหลายบอกมาไปเช้านาที
สาวจอยเจ้าน่ะเหมือนมาแต่ตีหาพุติจอย
บ่เอาวะ
ฮะ
เจ้าน่ะเหมือนมาแต่ตีหาพุติ
คลิปนี่ไหน
เที่ยงคืน
เออเช้านาที
ใช้ว่า
ตี
บุ
11นาทีครับจะคือเอาฮอด
นางมาแต่เที่ยงคืนนะจ๊ะ
11 นาทีเว้ย
เช้า
เจ้าจะเบิ่งใหม่บุกอ่ะ19 19
เหลือประมาณ19นาทีอยู่
แล้วก็ตัดออกก็ได้เว้ย
ไม่บ้าว่ะจะบ้าว่ะฮะ
ฮะ
เบิ่งนี้นาทีมัน
อีหยังอัปโหลดคลิปอีหยังจะตัดอีกบ่
บอกน้องดำ
เบิ่งนะ
ไปเฮ็ดจังได๋ดำบัดนี้
บอกกับไปบอก
โอ้โทรศัพท์เจ้าเลยมัน
โหลดลงมาหอดเลยพี่น้องก็จะหอดเลย ว้าทางน่ะเก็บเอาอยู่ไหหน้าเลย
ตัวเลขมันนั่น
มันโลโซ
ตัวเลขมันอย่างมัน
บ่าวตาครับ
กี่นาทีแต่ตอนถ่ายคลิป11นาทีพอแล้ว
ต่อตาสลบ
นี่คือหลังมันนะ
อย่าให้ซ้ายคันเร่งขาดอีกได้บ่าวตา
นี่มา
เมื่อกี้นี่ใช้คันเร่งขาด
สายด่วน
บอกให้แล้วในโทรศัพท์นี่
น้องมาร์ท
เรื่องยังสัญญาณนิดบุดี
มาบอกให้แล้วใน
ไป เราจะไปเอาเป่าขึ้นกัน
น้องมอนมาแต่เช้าพุ
ว่าเอาว่ามาให้เด้อไว้ตรงวัด
แม่นมาก่อนแม่น้องเดือนบ่ลุงเอ้ย
โอ้ยตอบบ่ได้พี่น้อง
รู้เรื่องแล้วตรงวัด
เธอไม่ต้องหักฉันขนาดนี้ก็ได้นะ
เอาไปพอดังมา
แกบอกเฉยๆครับกลัวไม่ได้ยิน
ไปชัดเลย
มาสาดีกว่าบ่มาเนาะพี่น้อง ค้นเข่าน้ำกันพี่น้อง
หาเป็นแค่ตั้งกล้องพี่น้อง คนงานพี่น้อง
เดี๋ยวก่อนเด้อให้คนจัดก่อน เดี๋ยว
บอต้าให้ย่างนะบอต้า บ่ให้ย่างนะ
ไปอยู่กันพุ่นเฮ็ด
แม่นบ่
มีตอกเรืออยู่บ่ท่าน
บ่แล้วไปยัง
บ่มีแล้วนี่บ่ได้มาดมัดนึงเลย
เอา
ป้าเลยน้องน้ำใส่หมวกคือ
มัด มัดบ่เบิดนะพี่น้อง
แม่นคือ
มัดบ่เบิดเอาไว้
เดี๋ยวก่อนเด้อพี่น้อง ให้คนจัดก่อน
ยังพ้นห้ามพี่น้องเอ้ย
จัดน้ำจนบ่ทันพี่น้อง
แม่น
ก้มไว้บ่ลุงเอ้ย
บ่อยากจะเว้า
บ่ต้องว่า
โอ้ยเนี่ยมันเยอะหมดจากว่า
บ่อยากสิเว้าบ่ต้องว่า
เนาะ
มาว่าต้องว่าว่าซั่น
ทีมงานคุณภาพ
บ่ต้องเว้า
อืม
บ่อยากสิว่าก็บ่ต้อง
อืม
อยากสิว่าก็บ่ต้องเว้าเอาบ่ต้องเว้ากับคนเขาซะเฮา
บ่อยากจะเว้า
ครับนะ ปล่อยนั่นเนี่ย เป็นยังไงนะ รอบแรกนี่คอยวิ่งนำกับบ่ทัน
แดดออกมาแล้วพี่น้อง
แป๊บเดียวพี่น้อง
แม่นแป๊บเดียว
ไปโลกนั่นแหละ
มัน
บ่เต็มดอก
มันลาย
เออเดี๋ยวแต่มันบ่เต็มแล้วพี่น้อง
เอากัน
สอนน้ำไม้น้ำมือจ้า
ว้าว อ้าว
อะไรน้องดำ
โอ้โหอะไรนะ
เอายาได้แขวจะล้นเลย
อืม
อ้าวแถวเลยเหรอคะ แถวผมไม่เลย
ปลาขาวยังบ่แล้วบ่ได้ ให้น้ำวัด แบบเป็นน้ำไหมพี่นะ เออเป็นล้างพี่น้อง ตอนวัด
พี่การเจ้าแก่ได้
มันพี่น้อง น้องดำหัวพี่น้องเอ้ย
มาน้องดำหัว
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
ลูกไอ้เจ้าจ่อให้น้องดำหัวบัดนี้
เอออาจ้ะ
เหี่ยเลย
เนี่ยไม่แค่นั้นเลย เอาห้าละแปด
แป๊บเดียวพี่น้องเรียบร้อย
วิ่งตรงแล้วบ่อยนะ
บาต้าน้องเม็ดบ่ได้มาเต คือบ่เห็น น้องเม็ดบ่มาเต อยู่หุ่นบ่ โอ้ สาวๆไปคืน ทางไหนกับพี่น้อง น้องเยี่ยม น้องเนตร น้องออน ไปขึ้นไป แล้วเรียบร้อยพี่น้อง อยู่เป็นอยู่พี่น้องทางนั้น รถบ่อยากขึ้น ป้าทางนั้นก็ปั่นเลยพี่น้อง ทางนี้ก็น่าสิปั่นคือกันพี่น้องขึ้นไปก็จักว่าปั่นเลยบ่จัก ไม่น้องดำ งัวเขาใจพิษเด้อค่ะ อะไรพี่น้องฮะนี่ก็สมาพระควรเลยพี่น้องไปที่กับมาเบิ่งอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนหน่อยเด้อไปแล้วพี่น้องพบกันคลิปหน้า กับสบายดี